สวัสดีครับผมโค้ชก้องจากช่องวิ่งยังไงนะครับ วันนี้มี หัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมได้อะไรนะครับจากการ วิ่งรองเท้าที่มีคาร์บอนนะครับผม เมื่อก่อนผม ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าการซื้อรองเท้าแพงๆจะทำให้เราแบบวิ่งดีขึ้น จะทำให้เราแบบ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ ก็จนกระทั่งได้มาลองรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ทำแบบโอ้ ทำให้ความคิดผมเปลี่ยนไปพอสมควรครับว่ารองเท้าแบบ เทคโนโลยีสมัยนี้ครับทำให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้นได้แบบ จริงๆนะครับ ในความเหนื่อยที่แบบน้อยลงนะครับ สมชื่อที่เขาบอกว่าเป็น 4% นะครับ ที่แบบ ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงในขณะที่แบบความเร็วเท่าเดิมนะครับ หรือว่าความเหนื่อยเท่าเดิม แต่ว่าวิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แปลได้2ความหมายนะครับผม ก็วันแรกที่ใส่นะครับ ก็รู้สึกว่า ต้องคุมร่างกายของตัวเองแบบเยอะพอสมควรนะครับ วิ่งวันแรกนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ร่างกายผมอะจัดทรงยากมากเลยครับ จะจัดลำตัวให้แบบยืดตรงนะครับ ยากมากเลยนะครับผมแบบ ต้องแบบเกร็งช่วงลำตัวเยอะมากนะครับผม ก็ขนาดว่าผมแบบออกกำลังกายนะผมเป็นแบบเทรนเนอร์นะครับออกกำลังกายแบบตลอดนะครับ ไปวิ่งกับรองเท้าคู่นี้รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกว่าลำตัวของตัวเองเนี่ย อ่อนแอไปเลยนะครับผม <laughs> ต้องใช้เวลาปรับตัวแบบ 2-3 อาทิตย์นะครับ กว่าแบบ จะล็อกลำตัวแบบให้อยู่ในฟอร์มที่ดีได้นะครับผม สิ่งที่ได้เลยก็คือแบบได้ฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ ในการวิ่งนะครับผมให้แบบมีความมั่นคงนะครับผม ถ้าไม่ได้รองเท้าคู่นี้ <laughs> นะครับผมไม่รู้เลยว่า ลำตัวผมอะ แย่ขนาดนี้นะครับ แต่จริงแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับ แต่ ประสิทธิภาพที่จะรีด ประสิทธิภาพของ รองเท้าคู่นี้ครับ ถ้าแบบวิ่งแบบงอตัวนะครับ ไม่มีทางนะครับ ยังไงแบบ ทรงแบบสเปะสปะแน่นอนนะครับ ฟอร์มต้องแบบดี ฟอร์มต้องดีนะครับ ถึงจะดึงประสิทธิภาพของคู่นี้ได้ครับ อย่างที่สองนะครับ คือ แรงกดนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบกดแรงนะครับ แรงส่งจากแผ่นคาร์บอนเนี่ยก็ยิ่งแรงนะครับ แต่ว่า ในขณะที่เรากดแรง ต้องดึงขึ้นให้เร็วด้วยนะครับ ก็จะได้เสริมกันนะครับ ถ้ากดแรงแล้วไปแช่ไว้นานก็ เราจะไม่ได้จากประโยชน์จากคาร์บอนเยอะแบบเต็มที่นะครับ ลักษณะคือต้องแบบกดแล้วรีบยกนะครับ สิ่งที่ผมได้เมื่อผมกลับไป ใส่รองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จังหวะในการวิ่งของผมนะครับ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น จากเมื่อก่อนอีกนะครับจากรองเท้าคู่เดิมนะครับพอใช้คู่นี้แล้วกลับไปวิ่งคู่เดิมนะครับรู้สึกว่าจังหวะ กระทบพื้นจังหวะกดของผมเนี่ยหนักแน่นขึ้นแล้วก็แบบ มีพลังขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้จาก รองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับซึ่งอ้างอิงจากคู่นี้นะครับ รองเท้าคาร์บอนคู่อื่นผมไม่เคยใส่นะครับเคย มีคู่นี้คู่เดียวนะครับที่ใส่นะครับ ก็ ทำให้แบบ ผมคิดว่า เฮ้ย หรือว่าผมต้องเสียเงินซื้อรองเท้า ที่มีแผ่นคาร์บอนต่อไปนะครับรู้สึกว่าการซื้อรองเท้าคู่ต่อไปนะครับเริ่มคิดหนักแล้วครับว่าจะซื้อแบบรองเท้าแบบ ที่มีคาร์บอนหรือไม่มีคาร์บอนดีนะครับผม ก็ ยังไงล่ะคือแบบ เราวิ่งดีขึ้นด้วยรองเท้า จริงๆนะครับด้วยรองเท้าแบบที่มีแผ่นคาร์บอนเสริมจริงๆนะครับ คู่ต่อไปที่จะซื้อก็น่าแบบผมก็ต้องแบบ สะสมเงินเพื่อที่จะซื้อรองเท้าคาร์บอนนะครับเป็นตัวเลือกแบบแรกๆนะครับ จะกลับมาซื้อแบบรองเท้าแบบเหมือนเดิมๆที่เคยใช้ก็แบบรู้สึก มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับผม เหมือนมันติดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้เราแบบดีขึ้นแล้วก็เหนื่อยน้อยลงจริงๆนะครับผม ไอ้เหนื่อยน้อยลงเนี่ยทำให้แบบ มันมีคุณค่ามากๆนะครับ ในการวิ่งนะครับ ในการซ้อมด้วยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องแบบหารองเท้าแบบที่แบบ เอาไว้ train กล้ามเนื้อบ้างนะครับ รองเท้า คู่นี้ก็ไม่เหมาะที่จะ ใส่ซ้อมแบบตลอดนะครับเพราะว่า มันช่วยเราเยอะนะครับช่วยเราเยอะในขณะที่แบบกล้ามเนื้อเราแบบก็ต้องการแบบ train ให้แบบมีความแข็งแกร่งมีความทนนะครับก็ต้องแบบ หารองเท้าที่แบบ เอาไว้แบบฝึกกล้ามเนื้อให้ทนทานด้วยนะครับผมถึงจะแบบ ส่งเสริมกันให้ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่านะครับมาเล่าถึงแบบประสบการณ์ ที่ผมใช้รองเท้านะครับผม ก็ สำหรับ ใครที่ใส่คู่นี้อยู่นะครับมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าครับผมอะตรงส้นเท้านะครับที่ตรงที่มีตัว support ที่นูนๆออกมาครับ ใส่ไปแล้วรู้สึกว่าเจ็บเอ็นร้อยหวายมากเลยนะครับผมก็เลยแบบตัดเลย ตัดเอาโฟมออกนะครับผม ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ <laughs> พอตัดแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับการรีวิวนาฬิกาโคลอสนะครับผมใน อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับที่ผมจะลงคลิปนะครับเพราะว่า อาทิตย์นี้ขอวิ่งแบบเต็มๆดูก่อนนะครับดูหลายๆอย่างนะครับแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังว่า นาฬิกานี้มันดีหรือเปล่าแล้วก็มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องวิ่งยังไงด้วยนะครับฝากติดตามคลิปจากช่องวิ่งยังไงด้วยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องวิ่งยังไงนะครับให้ ทุกคนได้รู้ครับแล้วก็เตรียม พบกับคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องวิ่งยังไงนะครับ ผมมีโปรเจกต์ที่จะ live stream นะครับตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิ่งนะครับผม หรือว่าโทรเข้ามาแชร์ข้อมูลนะครับ ได้นะครับ จากความรู้แบบทุกคนนะครับอยากให้เป็นช่องทางในการกับ มาเก็บประสบการณ์เก็บความรู้นะครับให้ทุกคนเอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ